เป็นพิเศษให้กับ FC แฟนเพจลุงป่องมงคลโคราชครับ YouTube ช่องลุงป่องมงคล ชื่อภาษาไทยนะครับ ท่านที่แคปหน้าจอไม่ทันกลัวท่านจะเห็นไม่ชัดเจน จะเกิดการสับสนนะครับ ผมก็เลยต้องเสริมเทปตรงนี้ให้นะครับ การที่จะนำไปเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ สูตรของผมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เลือกตัวซะก่อนนะครับ ให้เลือกตัวเลขซะก่อนนะครับ เลือกมาจากไหนจากนี่แหละครับ ลุงป่องมงคลโคราชนะครับ ได้เลข5เลข2เลข9นะครับ ได้เลข5เลข2เลข9หนังสือหวยได้เลข1เลข2เลข5หนังสือหวยได้เลข1เลข2เลข5หลัก1หลัก2หลัก5นี่แหละลุงป่องมงคลก็ได้หลัก5หลัก2หลัก9นะครับ หลัก5ตรงกันนะครับ2อาจารย์ หลัก2ตรงกันนะครับ2อาจารย์อะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่แล้วคอยพิสูจน์กันวันที่1กุมภาพันธ์2566นะครับ แล้วสำหรับตัวเลขงวดนี้มี42ตัวด้วยกันปกติแล้วจะมี36ตัวนะครับ ดูดีๆนะครับ ดูดีๆแคปหน้าจอให้ทันนะครับ แคปหน้าจอให้ทันนะครับ ท่านแคปไม่ทันผมก็ทำให้ท่านแล้วนะครับ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ผม mark สีเขียวไว้แล้วนะครับ ผม mark สีเขียวไว้แล้วนะครับ เมื่อคัดได้แล้ว เลือกจาก3ตัวเข้าตัวเดียวมาแล้ว2อาจารย์นั้นนะครับ อย่าไปจับคู่กันนะ2อาจารย์นั้นนะครับ เอามันเว้นวรรคไว้แล้วกันนะครับ อาจจะอยู่หลักร้อยอาจจะรู เขาเรียกข้ามตอนมีตัวมาแทรกแล้วกันเอาง่ายๆนะครับ ดูให้ชัดๆ42ตัว ผม mark สีเขียวให้แล้วนะครับ เมื่อได้คู่แล้วได้ตัวเลขหลักหน่วยหลักสิบมาแล้ว หลักร้อยครับมาหลักร้อยกันเลย หลักร้อยมี เลข4เลข5นะครับ หลักร้อยมีเลข4เลข5นะครับ หลักร้อยมีเลข4เลข5มีหลัก4หลัก5นะครับ หลักร้อยงวดประจำวันพุธที่1กุมภาพันธ์2566นะครับ เอาตามนี้แล้วกันนะครับนี่ เลือกมาเลยนะครับ3ตัวเข้าตัวเดียว3ตัวเข้าตัวเดียวของลุงป่องมงคลและหนังสือหวยตรงกัน2ตัวนะครับ หลัก5เลข5นี่แหละครับ หลัก2เลข2นี่แหละครับ อะไรจะเกิดขึ้นไหม สำหรับวันพุธที่1กุมภาพันธ์2566นะครับ งวดนี้ของผมในตารางหวยที่ถูกทุกงวดนะครับ ถูกแน่นอนถูกจริงๆ ตรวจสอบได้นะครับ ในเทป YouTube ลุงป่องมงคลนะครับ ชื่อภาษาไทยเข้าไปดูเลยหลักฐานชัดนะครับ มาร์คสีเขียวไว้ให้แล้วนะครับ มาร์คสีเขียวไว้ให้แล้ว ได้มาแล้วได้หลักหน่วยหลักสิบกันมาแล้วก็มาเอาหลักร้อยใส่ครับ หลักร้อยมีเลข4เลข5หลัก4หลัก5นะครับ มีเลข4เลข5นะครับ หลักร้อย ผมใบให้เลยนะครับ งวดนี้ นะครับ ใบให้เลยนะครับ มีอะไรบ้างล่ะบนนะครับ 432 542 427 457 4หางเองนะครับ4หางเองนะครับ2ตัวก็ 2 3 3 2 4 2 2 7 5 7พวกนั้นไม่ต้องกลับนะครับเพราะหวยผมไม่ต้องกลับนะครับจะยกเว้นอย่างเดียวที่แถมเลขล่างมาเลขล่างจะต้องกลับนะครับหรือว่าถ้าในตารางหวย42ตัวงวดนี้งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ เขากลับให้ก็กลับตามนั้นแหละครับถ้าเขาไม่มีกลับก็ไม่ต้องกลับต้องไปกลับเอาเองนะครับไปกลับเอาเองนะครับสำหรับเลขล่างนะเลขล่างไม่แน่นอนนะครับ แต่ว่ามันเป็นเลขแถมส่วนมากจะแถมมาแทบทุกงวดนะครับติดบ่อยเดี๋ยวนี้นะครับสวัสดีครับ